สวัสดีครับพบกับช่าง ToyTrick นะครับคลิปนี้มีอุปกรณ์สำหรับงานพลาสติกโมเดลนะครับสำหรับทำกันดั้มนั่นแหละนะครับก็ตัวนี้เป็นคีมนะครับคีมตัดนะครับเป็นของค่าย DSPIAE นะครับคัพทูนะครับ ST-A สามจุดศูนย์ นะฮะตัวนี้นะครับเป็นของงานจีนเป็นงานจีนที่เกรดพรีเมียมเลยนะครับตัวนี้ผมเคยใช้เป็นตะไบนะครับมีคนส่งมาให้ใช้ ก็งานดีนะนะครับคืองานดีเลยและติดใจเลยนะครับคือตัวนี้นะครับเริ่มจากผมไปเห็นในกลุ่ม Facebook นะครับคนที่เขาใช้ทำกันดั้มเนี่ยผมเขาบอกว่าเขาใช้คีมตัวนี้ตัด ผมก็ดูงานเขาให้ต่อดิบแล้วแบบงานมันมันเนียนอ่ะมันดีมากเลยนะครับก็เลยไปถามเขาว่าซื้อที่ไหนเขาก็ให้ลิงก์ Shopee มาแต่ว่าตอนนั้นน่ะมันหมดนะครับผมก็เลยพยายามไปหาสุดท้ายมาได้กับเพจ Base On Toys คือ Base On Toys เนี่ยถ้าเกิดใครดูคลิปผมประจำจะผมจะเอ่ยชื่ออยู่ประจำเพราะว่าผมใช้ของของเขาบางทีก็ซื้อกันดั้มจากเขาอะไรพวกนี้นะครับเขามีนะเขานำเข้าหลายตัวเหมือนกัน ก็จะมีเป็นพวกตะไบเป็นพวกคีมพวกกระดาษทรายอะไรพวกนี้นะครับผมก็ซื้อมานะครับตัวนี้นะครับก็จริงๆเนี่ยตัวนี้นะครับก่อนที่จะซื้อตัวนี้ผมเล็ง godhand ไว้แต่ว่าด้วยความที่ผมดูรีวิวคือ godhand เนี่ยผมเคยไปลองของเพื่อนแล้วคือมันดีจริงแหละแต่ว่าราคามันค่อนข้างจะสูงนะผมเจอราคาล่าสุดประมาณ พันแปดร้อย พันเก้าร้อย นะครับแล้วก็ผมเนี่ยเป็นคนที่ไม่ค่อยถนอมของนะครับใช้ของจะแบบแบบค่อนข้างหนักมือนะครับกลัวมันจะพังซะก่อนนะครับก็เลยมองเป็นตัวที่ ดาวลงมานิดนึงนะครับแต่ว่าไม่ใช่คุณภาพจะสู้ไม่ได้นะคือต้องลองดูก่อนนะครับลองตัวที่มันราคามันลงมานิดนึงนะครับเพราะว่าก็รู้ตัวว่าไม่ค่อยถนอมของเดี๋ยวมันจะพังง่ายนะครับแรกๆเนี่ยผมก็ใช้เริ่มเริ่มจากเป็นคีมทั่วไปเลยเป็นคีมตัดสายไฟตัดลวดบ้างเอามาต่อกันดั้มนะครับเคยใช้เป็นกรรไกรตัดเล็บก็มีนะครับแต่ว่าพอใช้ไปนานๆเนี่ยเรามองงานตัวเองแล้วมันต่างจากคนอื่นคืองานมันไม่ดีนะครับก็ลองปรับปรับปรับขึ้นมาเรื่อยๆจนใช้เป็นหนานเย่นะครับพอหนานเย่รู้สึกว่ายังไม่ได้อีกลองใช้เป็นคีมที่ราคาสูงขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับลองดูก่อนนะครับเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะลองให้ดูว่าตัวนี้มันดีขนาดไหนนะครับสำหรับตัวงานเขาเนี่ยนะครับในเว็บไซต์เนี่ยมันจะมีให้กรอก serial number นะครับขูดจากตรงนี้นะครับเอา serial นะครับไปไปกรอกนะครับแล้วมันจะขึ้นแจ้งมาว่าไอ้ตัวเนี้ยสินค้าตัวเนี้ยมันเป็นของจากบริษัทเขาจริงหรือเปล่าเหมือนมันจะมีปลอมด้วยนะนะครับเราก็เอาเนี่ยขูดตรงเนี้ยนะครับไปกรอกนะครับแล้วก็จะขึ้นมาว่าเป็นของแท้ของเทียมอะไรแบบนี้นะครับสำหรับตัวคีมนะครับซื้อมาเนี่ยจะมีเป็นตัวน้ำมันนะครับนี่ครับตัวนี้นะครับแถมมาด้วยนะครับก็จะเป็นน้ำมันกันสนิมนะครับคือหลังใช้เสร็จนะครับก็ใช้ตัวนี้เช็ดนะครับก็จะมีเป็นผ้านะครับแถมผ้ามาให้ด้วยนะครับแล้วก็จะเป็นตัวน้ำมันนะครับเป็นของยี่ห้อเขาเลยนะครับเนี่ยนะฮะ ก็ปริมาณประมาณหนึ่งนะครับเนี่ยนะฮะแบบนี้ เปิดกล่องดูของข้างในกันนะครับก็จะเป็นแบบนี้นะครับกล่องดูหรูหราไฮโซมากนะครับแล้วก็จะมีเอ่อเป็นซองนะครับตรงนี้เป็นซองสำหรับใส่ปิดตรงปลายนะครับของปลายคีมนะครับก็น่าจะเป็นซองที่ใส่กันกระแทกด้วยส่วนหนึ่งนะครับแล้วก็ข้างในนะฮะข้างในน่าจะมีเป็น อะไรอ่ะ เป็นผ้าอีกแล้วนะครับ แถมผ้ามาอีกแล้วนะครับ แล้วก็จะมีเป็นคู่มือนะครับแบบนี้นะฮะ แล้วก็จะเป็นตัวคีมนะครับ ตัวคีมมาในกล่อง เปิดด้านไหนวะเนี่ย นี่เปิดด้านนี้นะครับ ก็จะเป็นคีมนอนมาแบบนี้นะครับ แล้วก็จะมีเป็นตัวไขควงนะครับสำหรับใช้ไขตัวคีมมั้งครับ แล้วก็จะมี แปะยี่ห้อด้วยนะครับ ตัวงานเนี่ยเท่าที่ดูแพ็กเกจดูแบบไฮโซมากนะครับ ดูคุ้มราคามากกับราคา รู้สึกตัวนี้จะประมาณ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ มั้งครับเนี่ยนะฮะ แล้วก็ตัวคีมเป็นแบบนี้นะครับ น้ำหนักก็กำลังดีนะครับ สัมผัสเนี่ยจะจะไม่นิ่มนะ ผมรู้สึกว่า God Hand มันจะนิ่มๆมือกว่านะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็น single blade นะครับ เป็นคมด้านเดียวนะครับ เดี๋ยวลองใช้ดูนะฮะ เดี๋ยวจะลองตัดเทียบให้ดูนะครับ ทางนี้เป็นหนานเย่นะครับ เป็นของจีนราคา สองร้อย กว่าบาทนะครับตัวนี้ใช้งานมาประมาณนึงแล้วนะครับ มันก็อาจจะไม่คม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ แต่ว่าอันเนี้ยนะครับเพิ่งซื้อใหม่เลยนะครับ แต่ว่าก็ไม่มีตัวอื่นเทียบให้ดูแล้วนะครับ จริงๆมันเทียบกันไม่ได้นะครับ แต่ว่าก็ลองเทียบให้ดูก่อนนะครับ จะใช้เป็นแผงสีน้ำเงินนะครับ แผงสีน้ำเงินเนี่ยเวลามีรอยมีอะไรไม่เรียบเนี่ยมันจะเห็นชัดนะครับ เดี๋ยวผมลองตัดให้ดูเลยนะครับ อันนี้ก็คือเป็นลองตัดดูนะ อย่างนี้เลย นี่อย่างนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ เป็นภาพนิ่งนะครับ ดูว่ารอยคมของมันเนี่ยจะขนาดไหนนะครับ อันนี้เป็นรอยของหนานเย่นะทางนี้นะครับ ส่วนทางนี้นะครับจะเป็นรอยของ DSPIAE นะครับ โอ้โห feel คือที่เห็นได้ชัดคือ feel การตัดนะครับ feel การตัดนี่คือต่างกันเลยนะครับ อันนี้นะครับคือส่วนของรอยตัดนะครับของหนานเย่นะครับ แบบนี้นะฮะ ส่วนทางนี้นะครับเป็นรอยตัดของคีม DSPIAE นะครับ เดี๋ยวลองตัดชิ้น part บ้างนะครับ ก็จะเป็นชิ้นที่มีจุดรอยเกตเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวลองตัดเลยนะฮะ ลองเทียบดูนะครับ ฝั่งนี้เป็นใช้ DSPIAE ตัดนะครับ ทางนี้เป็นหนานเย่ตัดนะครับ ก็ลองดู อันนี้มันเป็น undergate ด้วย มันก็จะเห็นรอยด้านข้างนะครับ ถ้าเก็บไม่ดีเนี่ยนะฮะ เนี่ยจะเห็นตรงนี้นะครับ ไม่รู้ในกล้องมันจะเห็นได้ชัดไหมครับ ทางฝั่งนี้นะครับจะเหลือน้อยกว่านะครับ ทางฝั่งนี้นะครับ ชิ้นที่เป็นรอยเกตจะเหลือน้อยกว่านะครับ จะบางกว่า ทางนี้จะเห็นเป็นรอยชัดเลยทางฝั่งซ้ายนะครับ แล้วก็พยายามดูนะ ผมก็จำไม่ได้อ่ะทางนี้ก็จะเห็นรอยเป็นรอยขาวด้วยในตรงนี้นะครับ ทางฝั่งนี้เป็นของนันเย่นะครับ ทางฝั่งนี้เป็นของ DSPIAE นะฮะ แล้วก็อ่ะฝั่งนี้รู้สึกจะตรงนี้ด้วยหรือเปล่า ใช่ไหมเดี๋ยวก่อนต้องลองดูอ่ะใช่นะครับ ทางนี้นะครับก็อ่าเรียบกว่านะครับ ทางนี้จะมีรอยทิ้งไว้นะครับ อืมนะครับคร่าวๆจะประมาณนี้นะนะครับเท่าที่ดูนะ ลองตัด part สีแดงดูบ้างนะครับอันนี้มันเป็นชิ้นส่วนของวิงกันดั้มนะครับ เอ็ม เจ เอช นะครับลองดูนะ คือสัมผัสมันนุ่มกว่าแน่นอน อันนี้นะครับเดี๋ยวจะขึ้นเป็นภาพนิ่งให้ดูนะครับรอยตัดเนี่ยนะครับมันจะเป็นรอยที่เรียบกว่านะในส่วนของ DSPIAE นะครับของหนานเย่เนี่ยรอยตัดมันจะเป็นขุยๆหน่อยนะฮะ เท่าที่ดูด้วยตาเปล่านะครับ สรุปนะครับหลังจากที่ได้ลองใช้นะครับคีมตัวนี้นะฮะถือว่าพอใจในระดับหนึ่งนะครับแต่ก็ไม่ได้ถึงขนาดว่าจบงานได้ด้วยคีมตัวเดียวนะครับยังไงเนี่ยก็ต้องเก็บรอยนะครับด้วยตะไบหรืออาร์ตไนท์นะครับแต่ว่าที่เห็นได้ชัดเนี่ยนะครับคือเราจะทำงานเร็วขึ้นนะครับคือตัดชิ้นงานแล้วเนี่ยมันเหลือรอยตัดอยู่น้อยมากบางมากนะครับเก็บรอยอีกนิดหน่อยนะครับจบได้เลยนะครับอย่างตอนนี้ผมทำตัวแปดแปดหนึ่งหกของดาบันอยู่นะครับช่วงแรกเนี่ยนะฮะใช้เป็นคีมหนานเย่นะครับต้องมานั่งไล่เก็บรอยเกรดนะครับเสียเวลาพอสมควรเลยเพราะว่ามันเก็บเวลามันตัดออกจากเกรดเนี่ยมันจะเหลือรอยที่มันหนาพอสมควรนะครับสำหรับไอ้ DSPIAE เนี่ยผมลองมาใช้ทำอยู่นิดนึงแล้วนะครับทำพวกโล่พวกอะไรเนี่ยคือมันจบงานต่อชิ้นได้เร็วมากขึ้นสะดวกขึ้นนะครับคือถ้าเกิดใครจะอัพคีมนะครับจากคีมทั่วๆไปหรือว่าจากหนานเย่เนี่ยนะครับให้ไปของที่มันมีคุณภาพดีขึ้นเนี่ยผมแนะนำให้ลองเป็นตัวนี้ก่อนนะครับผมว่ามันใช้ได้นะมันคมมากแล้วมันก็เหนื่อยน้อยลงนะครับในการตัดแต่ละชิ้นอะไรพวกนี้นะครับเก็บงานง่ายขึ้นนะครับก็ลองดูแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้นะครับสวัสดีครับ